เอ้ย เอ้ยแป๊บนึงนะ มึงมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย ไอ้ชิบ ขึ้นไป โอเค ก็สวัสดีวันเด็กด้วยครับทุกคน วู้ฮู้ ไม่ได้เจอกันนานเลย เฮ้ย ก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับทุกคน ตั้งแต่ตอนไหนแล้วนะ อันนี้จำไม่ได้ แต่ว่าวันเด็กแล้วครับ เย้ ก็ขอโทษนะครับที่ห่างหายไปนาน พอดีกำลังทำโปรเจกต์ใหม่อยู่ ซึ่งมันก็คลิปนี้นี่แหละ ซึ่งโปรเจกต์ที่ผมกำลังทำก็คือมังงะนั่นเอง โอ้โห แป๊บนึง กล้อง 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 ใจเย็น มังงะนั่นเอง วู้ ซึ่งผมก็เพิ่งทำมังงะเสร็จเมื่อ 1 ชั่วโมงที่แล้วนะ ใช่ พักไป 1 ชั่วโมง ตอนนี้ก็เลยมาอัดคลิปต่อนะ โดยที่ไม่มีอะไรอยากจะพูดเท่าไหร่นะ มันคิดไม่ออก งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็จะให้ทุกคนเนี่ย ไปดูมังงะที่ผมทำกันเลย ไปอ่านกันเลย แล้วก็ก่อนที่จะไปเริ่มอ่านกันเนี่ย ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามังงะญี่ปุ่นเนี่ย เขาอ่านจากด้านขวาไปซ้ายแบบนี้นะ ขวาไปซ้าย ก็คือถ้าเกิดทุกคนเห็นมันมีเป็นช่องๆ แล้วมี ถ้าเกิดมันเป็นช่องๆ ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดการ์ตูนมันเป็นช่องๆ ให้ทุกคนอ่านจากช่องทางด้านขวาไปช่องทางด้านซ้ายนะ แต่ถ้าเกิดมันมีช่องเดียวอยู่ตรงกลางโดดๆ เลยก็อ่านช่องนั้นนะครับ ก็คงไม่น่าจะเข้าใจอะไรยากขนาดนั้นใช่ไหมครับทุกคน งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลย ว้าว ฟับ บ๊ายบาย เฮ้ย กล้องมานี่